สบายดีพี่น้อง สิไปหาเห็ดอีกแล้ว ตาบักใหญ่ มาสู่แม่น้องดำพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าทางบ้านนะ <coughs> ทางบ่อนเฮาไปมื้อวานนี่นะเขาเจ้าหย่าไปแล้วมันบ่ค่อยมี โอ้ มันบ่ค่อยมีแล้วก็มันไกลพี่น้องเอ้ยย่างได้อยู่ประมาณ100 กิโลย่างเมื่อวานนี่นะแต่ย่างกับย่าง มานอนโหลดซ้ำเอาคอนไม้มาทับนอนแหนนนอนจม เมื่อยแฮง และมื้อนี้นะเฮานำมาสู่แม่น้องดำพี่น้องเอ้ย ขี่รถมาแต่ว่าเฮาสิมาจอดไว้นั่นนี่บรรยากาศสดชื่นพี่น้องยามเช้าเลี้ยวไปกับเขาสุกเหลืองหุ่ง น้องดำสิได้กินข้าวใหม่แล้ว ตอนนี้นะมาจอดรถถ่ายอยู่เพิ่นอยู่ใต้ต้นมะกระบก เฮาสิจอดรถไว้อยู่นี่มันจังใกล้บ่อนไปนี่สิไปทางนี้นี่ ไปทางนี้ แม่น้องดำสิเข้า ป่ายังแหละบ่ฮู้ ถ้าถามเพิ่น นี่ไงคนพาไป <laughs> น้องดำบ่ไปมื้อนี่
ไปหาอันหมองที่หลอกอยู่บ่
เพิ่นสิเข้าพาเข้าป่าดอนได้แล้วบ่ฮู้
สบายดีพี่น้อง
<laughs> น้องดำว่าป่าอันสยองขวัญว่าซั่น
พาไปเลยๆ มาตามดอนเลย
เมื่อวานนี่ย่างจนขาลา
ไปเหาะใจ
จนฮอดทำผ้า โพด
บ่มีบ่โคกของผมนะ
โอ้ยย่างเมื่อยหนึ่งจังเห็นเทื่อหนึ่ง คันมองเห็นแล้วก็เห็นเห็นก็เห็นหมองเขาเอาแล้วก็เก็บลำ มองบ่เห็นแล้วก็ย่างจน ลอย จังเห็นเทื่อหนึ่ง หอบทีบ ไปแต่5 โมงมันมืดพู้น เพื่อไปฮอดป่าแจ้ง ขี่รถไปได้คันย่างบ่ไหว ขากลับนี่ห่วย อยากเขาห้ามมาอยู่ มาน่ะ11 โมงไปแต่5 โมงมันมืดน่ะ
นี่ก็สิบ่ได้หามกันบ่จ้ะ ขึ้นมา
<laughs>
บ่หาม
สิบ่ไกลปานนั้นติแถวนี่
มันบ่ไกลปานใดบ่ แต่เก่านั่นก็ออกนะ ดอกบางว่านที่พื้น
จะเก็บตอนใดก็อันเอาไปใหายบ้าน วางเทิงพุ วางแถวป่านานานี่เด้เจอแล้วว่ะสันป้าโตมานอะไร โปโลเข้ามาป่าก็เจอ
เอาจะเป็นเก็บเนาะ
สงสัยแม่น้องเทนกับน้องดำเก็บบ้านนี่มาจาก
ห้อยเก็บอัน อยู่จอมพูนก็ออก เก็บทำไม ไม่ให้กินติ
แม่นตัว
อันนั้นเฮ้ยนั่งเอาใหม่นะผม มันเถาเลยเนาะ
ให้มาดอกน้อยแท้ ปีรีเปล่าอยู่ มีอยู่ได้เลยนะทางหลังเจ้า เออพี่น้อง ปีรีปลาอยู่นะ
สีใหญ่ๆเนี่ย อันนี้นะเฮ้ยห้องกระแตก
เจ้าหมองนี่บ่อยากจะเพิ่นเอานะจุ่มแน่เขาเอานะ
เออกินในวัน
เอาแม่นติ นี่ ไก่บนทางพี่น้องรถแล่นอยู่ แอบซ้ำ
พี่น้องเอ้ย เป็นจุ่มเนี่ยพี่ เก็บขายมันเฮ้ย ขางมันตกกับมาเอา
เห็น
เต็งจะมาเคสอยู่สิดอกเต็ง
โอ้ นี่จังหวะนั้นน่ะ
ตอนน้ำปลาแรงมันยังจูมไงนะ
เออ
ประมาณนี้ มันจะขยะอีก
โอ้ย ไปดูนะอยู่ใจกันเลย มันโซ
ตรงนั้นมันดุดออกบ่ได้กินเนาะ
อืม
นี่กระดอกน้อยๆมันยังจูมอยู่ก็มีเนาะ พี่น้องเรียกมันดูดอกเห็ดพี่น้อง
แนมอยู่บ่เห็น
แนมจังบ่เห็น
โผดโพ
สองคนเขามายังบ่เบิดว่าน
โผ
มันน้อย
พอดีเป็นกลุ่ม พอน้องหลัดสิมามื้อนี้ก็เลย มีใหญ่ให้ไปให้ เมื่อแกงสุกินเลยจ้ะ
มาบ่เห็นกับดี
มาเป็นจบดี บนแม่น้องดำเอา พี่น้องเอ้ย พี่เนาะลามมาทางพี่เนาะ
แล้วตีนน่ะ
เฮ้ยเกือบเหยียบ ผักก้งเก็บก่อนพี่น้อง โอ้ ดอกพอดีเลย นะพี่น้องดอกงามมาดิ
บืนจนผุดอีเลยเนาะ
มันยังเนาะอันจูมอยู่
แต่มันเป็นเงินหรือจะ3 มื้อยังมาเวิดนะ
<laughs> เก็บอีก3 มื้อ จักมื้อละเก็บนั่นนี่นะ
เก็บวัน
เออ กำลังมื้อที่สอง นี่
มือที่สามเป็นผม สิดอกจูมมาก็มี
อืม
แล้วก็ผลดินพี่น้องเอ๋ย
ปิลีปลา แม่น้องดำเก็บมือที่สองมือนี้
มีทางฝนอยู่
มือที่สามมืออื่นมือหนุ่ยปุ้ย
นี่
เลาะมาสองโคกเลยพี่น้องเอ้ย สรุปนั้นได้เฮ็ดแต่บอนเขาทำอิฐนั่น
บ่มีหยัง
โพดโพหมกโมหมกแตงกับสิพากันเมื่อละบาทนี่ เบิดแล้วบาทนี่เบิดแล้ว
มันบ่มี ส่งไปให้ใช่เป็นสมอย
มีสมอยจ่อยจัด โอ้ยพี่น้องอย่างไปอย่างมามาหอดโหลดบาทนี่
เฮ็ดก็จักได้บ่ได้
เฮ็ดกันจักหลายบ่ได้ มีดนี่ ได้ผู้ละกำจึก จึก อากูยไปเห็นอะไรกินอันนี้มกกินบ่
ใส่ปุ๋ยคำ เพิ่นสิเบิดขากเบิดแหน่เนาะ
เมื่อเลยพี่น้องมานี่เอ้ย แยกทางกัน พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี ถอกให้กันเลยเด้อบาทนี่ บ่เอาซ้ำ
ก็แกงหมองเดียว
<laughs> มันหลายโพดเอาไปแกงหมองเดียวเพราะว่าลูกอีเธอนะไปหากินอยู่
จะเขาเราไปจ้า
น้องดำยันเมื่ออะไรแหละมึงส่ง
ให้อยากเขาแต่เช้า
สวยเลย นี่พอแกงหน่อยเลยดิตื่มกัน เมื่ออะไรบาดนี้พี่น้องเอ้ย